นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานการประชุมคณะผู้บริหาร และหัวหน้าส่วนราชการ ครั้งที่ 2/2565 นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมโครงการช่วยเหลือเด็กแรกเกิดถึง 3 ปี ด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมพิธีเปิดการแข่งขัน Golden Fly Series ภูเก็ต 2021 นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองร่วมงานวันคอร์รัปชันสากลประเทศไทย ประจำปี 2564 นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมงานแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมอาหารร้อยหนัดหยัดได้ วันศุกร์ที่ 3 ธันวาคม 2564 เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมพระพิสิทธิกรณี เทศบาลเมืองป่าตอง นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานการประชุมคณะผู้บริหาร และหัวหน้าส่วนราชการครั้งที่ 2/2565 ประจำเดือนธันวาคม 2564 โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าฝ่าย พนักงานเทศบาล และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียง โดยมีระเบียบวาระการประชุมที่สำคัญคือ การติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในเขตเทศบาลเมืองป่าตอง และการเตรียมความพร้อม การดำเนินการจัดงาน เปิดฤดูการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต ณ หาดป่าตอง ครั้งที่ 35 ร้อยหนัดหยัดได้สีสันหาดป่าตอง
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ท่านพร้อมแล้วผมขอเปิดการประชุมนะครับ
วันศุกร์ที่ 3 ธันวาคม 2564 เวลา 13:30 น.ที่โรงเรียนกะทู้วิทยา นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมเป็นเกียรติในการส่งมอบเงินช่วยเหลือตามโครงการช่วยเหลือเด็กแรกเกิดถึงอายุ 3 ปี ด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต กรณีที่ครอบครัวได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองป่าตอง จำนวน 98 ราย โดยมีนายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธี
แล้วก็พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ วันนี้จริงๆผมเองก็จะมีงานอยู่ที่จังหวัดนะครับ
วันเสาร์ที่ 4 ธันวาคม 2564 เวลา 16 นาฬิกา ที่ถนนทวีวงศ์ นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมในพิธีเปิดการแข่งขัน Golden Fly Series ภูเก็ต 2021 การแข่งขันกรีฑาประเภทลานเก็บสถิติโลก โดยมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย นายณรงค์วุ่นซิ้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นายพิเชษฐ์ ปานพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นายธรรมวัฒน์วงศ์เจริญยศ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ต ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และนักกีฬาจากประเทศต่างๆเข้าร่วม สำหรับการแข่งขันกีฬาระดับโลก Golden Fly Series ภูเก็ต 2021 เป็นการแข่งขันกรีฑาประเภทลาน เก็บสถิติโลกในประเทศไทย ครั้งแรกในทวีปเอเชีย โดยมุ่งหวังให้ประชาชนได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแข่งขัน และสัมผัสการแข่งขันกีฬาระดับโลกอย่างใกล้ชิด และถือเป็นโอกาสที่ดีในการปลุกกระแส การท่องเที่ยวเชิงกีฬา กระตุ้นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย จึงเล็งเห็นโอกาสที่จะผลักดันกีฬา กีฬาประเภทนี้ โดยได้รับความร่วมมือจากสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดภูเก็ต เทศบาลเมืองป่าตอง และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง จึงทำให้เรามีงานกีฬากีฬาระดับโลกแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศไทย
วันพฤหัสบดีที่ 9 ธันวาคม 2564 เวลา 8:30 น.ที่ห้องประชุมคอซิมบี้ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตหลังเก่า นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย ประจำปี 2564 โดยมีนายปิยพงษ์ชูวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเปิดงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดภูเก็ต ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดภูเก็ต พนักงานภาครัฐ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน สำหรับการจัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย ประจำปี 2564 จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Zero Tolerance ประเทศไทยไม่ทนต่อการทุจริต ไม่ทำ ไม่ทน ไม่เฉย รวมไทยต้านโกง โดยผู้เข้าร่วมงานได้ประกาศเจตจำนงในการต่อต้านการทุจริต และประกาศนโยบายไม่รับของขวัญ หรือของกำนัลจากการปฏิบัติหน้าที่ พร้อมรับชมวิดีทัศน์ การประกาศเจตนารมณ์ เนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในโอกาสนี้ สำนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง โดยนายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ได้รับมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ ในฐานะหน่วยงานที่ได้รับผลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ITA ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 หน่วยงานที่มีผลคะแนนระดับ AA
จึงได้ขับเคลื่อนภารกิจด้านการป้องกันปราบปรามการทุจริต ด้วยการส่งเสริมการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ตามหลักธรรมาภิบาล
วันพฤหัสบดีที่ 9 ธันวาคม 2564 เวลา 14:30 น.ที่ลานโปรโมชั่นศูนย์การค้าไลม์ไลฟ์อเวนิว อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมแถลงข่าวการจัดงาน มหกรรมอาหารร้อยหนัดหยัดได้ อาหารและของดีภูเก็ต โดยมีนายอำนวยพินสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานการแถลงข่าว พร้อมด้วยนายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายอนุภาพเวชวณิชสนอง รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายทิวัฒน์ศรีดอกบวบ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และภาคเอกชน สื่อมวลชน เข้าร่วมรับฟังการแถลงข่าวอย่างคับคั่ง
เริ่มแล้วมหกรรมอาหารร้อยนัดยัดดายสีสันป่าตอง จัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับเทศบาลเมืองป่าตอง เปิดเมนูร้านดังภูเก็ตในราคาสุดพิเศษ ชิมฟรี โอตาวกระทะยักษ์ เที่ยวตลาดพื้นบ้าน ลานวัฒนธรรม ชมการแสดงทุกค่ำคืนช็อปของดี ราคาโดนใจ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กับท่องเที่ยววิถีใหม่ COVID Free Setting 17-19 ธันวาคมนี้ที่หาดป่าตอง 5 โมงเย็นเป็นต้นไป